ไปดู Binance ครับ ช่วงหลังๆเนี่ยคุณ CZ เนี่ยก็โดน คุกคามเยอะพอสมควรเลยนะฮะ CZ เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็โดนเรื่องข่าวลือนะเรื่องของการถูกจับกุมตัวบ้างละแล้วราคาก็ร่วงลงมาอะไรก็ว่าไปนะตอนนี้ก็เด้งกลับมาเหมือนเดิมCZ เริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้วกันนะครับคำนี้เลยฮะสังเกตเห็นไหมดูพาดหัวข่าวดิ DEX เห็นไหม DEX Decentralized Exchange นะครับ CZ เริ่มเหมือนจะเอนไปทางนั้นนะเห็นด้วยแล้วว่าเอ้ยมันจะต้องมี Decentralized Exchange เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ Crypto Industry need more Decentralized Exchange นะครับแต่ว่า Binance เป็น Centralized ไงแต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าอาจจะต้องมีการทำอย่างนี้แล้วกันครับทำไฮบริดนะฮะทำไฮบริดก็คือลูกครึ่งลูกผสมนั่นเองนะฮะที่เป็นรถยนต์ก็ครึ่งไฟฟ้าครึ่งน้ำมันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นครึ่ง Centralized แล้วก็ Decentralized นะจะต้องมีทำไฮบริดบ้างแล้วล่ะเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยโดน regulator ตรวจกระจัดกระจายแบบนี้ไม่ไหวนะครับตอนนี้โดนทัวร์ลงเยอะแล้วก็Binance โดดเด่นอยู่คนเดียวเนี่ยอะไรอะไรก็ลงที่ Binance นะครับทำให้ adoption หลายๆเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ไปไหนสักทีนะครับ มัวแต่เจอ regulator เข้า regulator เข้าเนี่ยแล้วก็มันก็ชัดจริงๆนะ regulator แบบสะใจ มากๆเลยนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณ CZ มองเอาไว้เดี๋ยวดูแล้วกันว่าไอ้ hybrid exchange ของแกเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันก็จะออกมาในช่วงเวลาไหนนะครับCZ ต้องหายตัวแบบซาโตชิ <laughs> เห็นเอาแบบนั้นเลยเหรอ